วันที่ 2 มกราคม 2568 ที่ห้องปฏิบัติการ POC ชั้น 3 อาคารอำนวยการศาลากลาง จังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้มอบหมายให้นายชัชวาล ปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานประชุมสรุปผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยเมื่อวันที่ผ่านมา 1 มกราคม 2568 จังหวัดเชียงใหม่มีการเกิดอุบัติเหตุทางถนน 11 ครั้ง ในพื้นที่อำเภอสันทราย อำเภอแม่ริม อำเภออมก๋อย อำเภอจอมทอง อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอสะเมิง อำเภอสารภี และอำเภอฮอด ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ 9 คน มีผู้เสียชีวิต 2 ราย ขณะที่สถิติการเกิดอุบัติเหตุสะสม 6 วัน คือระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 จังหวัดเชียงใหม่ เกิดอุบัติเหตุขึ้นทั้งหมด 38 ครั้ง บาดเจ็บ 39 คน และมีผู้เสียชีวิตรวม 4 ราย ด้านผลการจับกุมผู้กระทำผิดใน 10 ข้อหาหลัก ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 ตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 รวม 6 วัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการจับกุมและดำเนินคดีใน 10 ข้อหาหลัก ทั้งการไม่สวมหมวกนิรภัย เมาสุราขณะขับรถ ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย ขับรถเร็วเกินกำหนด ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ มอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัย ขับรถย้อนศร แซงในที่คับขัน ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร และโทรศัพท์ขณะขับรถ รวมทั้งหมด 6,004 ราย ส่วนใหญ่เป็นการกระทำผิดไม่สวมหมวกนิรภัย ไม่มีใบอนุญาตขับขี่ และเมาสุราขณะขับรถ ทั้งนี้ที่ประชุมทุกภาคส่วนให้ความสำคัญ ขณะเดียวกันการเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะกำชับให้ทางสำนักงานขนส่งดำเนินการตรวจสอบสภาพรถรวมถึงความพร้อมของผู้ขับรถอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติรุนแรงที่จะนำมาซึ่งความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน วันที่ 2 มกราคม 2568 นายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายภูธนะชมพูมิ่ง รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานำหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการในจังหวัดพะเยาเข้าขอพรปีใหม่ พุทธศักราช 2568 และแนวทางนโยบายการปฏิบัติราชการจากนายรัฐพลนรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาที่ห้องทำงานผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดพะเยา จากนั้นข้าราชการในจังหวัดพะเยาได้เข้าขอพรจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาทั้งสองท่านที่ห้องทำงานศาลากลางจังหวัดพะเยาเพื่อเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ด้วย สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน